ดีค่ะเป็นไงบ้างลูกเรียนจบหรือยังล่ะมีงานทำไหมไม่ตายจริงเป็นไปได้ไงลูกป้าขึ้นมหาลัยได้ทั้งทั้งที่อายุเท่าหนูเลยวอ้อลืมไปลูกป้าได้ทุนเดือนตีก็พอดีก็เป็นอัจฉริยะแต่ว่าหนูน่าใจค่เทอมปกติเลยใช่ไหมล่ะพ่อแม่ก็เหนื่อยหน่อยนะมีลูกแต่งหน้าแต่งตัวไปวันวานสระไะเอือฮะก่อไก่บ้านหนูไม่เดือดร้อนอะไรแต่งนะททำไมมันไปหนักหัวคณปตามีลูกสาวเรียนดีแล้วยังไงอะคะคือหนูจำเป็นต้องรู้ พูดมาตัยาวถามหน่อยคิเหรอาแม่ไม่สั่งสอว่าแม่พาสอนสอนยังไงอะคะถึงได้มาพูดมาจาบั่นทอนคนอื่นแล้วอวดตัวเองแบบนี้ไม่มีใครคุยด้วยหรอคะถึงได้มาโมข้างนอกประโยชน์เชียร์คงเหงาและสิกันเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวสามีก็ทิ้งไปอย่าให้พูดเลยค่ะเรื่องป้านามิโยเด็กคนนี้แล้วก็เออสมัครไอทีไหนคออะจะได้รู้สตอรี่ลูกสาวว่าทำอะไรล่าสุดใส่แต่เก่งในเป็นเด็กยั้อยอยู่ในห้องนอนตัวเองอุ๊บไปแล้วค่ะมีรถข้อออมารับก็คนเดียวกับที่ให้ถุนตานั่นแหละ